ขอพูดเป็นทางการอีกรอบนะครับเมื่อกี้ยังพูดกัน ตัวผมเองก็คือกับทีมงานประมาณ 3-4 คนนะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยขึ้นมาแนะนำตัวคือคนที่ดำเนินโครงการนี้เอง วันนี้หลายคนคงจะรู้ว่าพวกเราทุกคนน่ะคือตัวละคร คือคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์นี้ไปแล้ว ตัวผมเองเมื่อกี้อาจารย์ธิดาได้พูดถึงประเด็นที่บอกว่าคนรุ่นของผมมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์การเมืองน้อยมาก คนรุ่นเดียวกับผมอายุ 38 นะครับหลายคนพูดถึงเหตุการณ์เดือนตุลาว่า 16 ตุลา พอผมไปถามเขาไม่ค่อยรู้จักกันหรอกจำผิดจำถูกกันหมดเลย นั่นเป็นเหตุว่าทำไมวันนี้ถึงได้มีประชาชนที่เห็นต่างกับพวกเราเยอะเหลือเกิน และทำไมคน ที่เห็นต่างกับพวกเราถึงได้ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ดีนะ แต่เขากลับไม่มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้กับประวัติศาสตร์ นี่ก็เป็นเจตจำนงของพวกเราครับที่ร่วมกันทำงานนี้ขึ้นมา ตัวผมเองเป็นคนเขียนข้อความที่ปรากฏในภาพนี้ทั้งหมด นั่นก็คือว่าการชุมนุมที่ผ่านมาเมื่อจะ2 ครั้ง หรือกี่ครั้งก็ตาม ในเวลานั้นตัวผมเองยังไม่ได้ออกมาทำกิจกรรมให้ทุกคนเห็น ผมคือคนหนึ่งที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์แบบภาคประชาชนแท้ๆอยู่จนจบ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันที่ทุกคนเห็นและเล่าขึ้นมาในแบบลักษณะที่ประชาชนเล่าขึ้นมา ไม่ได้ไปมีส่วนร่วมในการนำใดๆทั้งสิ้น และพองานนี้นะครับจะอยู่ที่นี่จนครบกำหนด วันที่ 19 พฤษภาคมถ้าเกิดมีการจัดชุมใหญ่เราจะยกนิทรรศการนี้ไปไว้ที่นั่นด้วย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเราก็จะทำแผน ไปโชว์ตามที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆแล้วก็มีกิจกรรม ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครการเล่นดนตรี อันนี้ก็ต้องฝากไปยัง ทุกท่านที่อยู่ในจังหวัดต่างๆด้วยว่าถึงเวลานั้นจะประสานไปให้ช่วยกันให้เรื่องราวพวกนี้มันยังคงถูกจดจำเอาไว้นะครับ เพราะทุกวันนี้จริงๆแล้ว จำนวนของคนที่รักประชาธิปไตยหรือคนเสื้อแดงอ่ะ เราก็เชื่อว่ามีอยู่มาก แต่ความมากของเรานั้นต้องให้มากคงทนแล้วก็มากคงนาน ถ้าเกิดวันหนึ่งคนไทย ถูกบอกอีกว่าลืมง่ายลืมง่าย แล้วลืมเรื่องราวนี้ไป คนอื่นลืมได้แต่พวกเราลืมไม่ได้นะครับ พวกเราลืมไม่ได้ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมคุยพอผมพูดถึงว่าหลัง 19 พฤษภาคม 53เรามีอารมณ์ยังไงทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลย จะไม่มีวันลืมอารมณ์เหล่านั้น นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราตั้งใจเอาไว้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณครับเดี๋ยวผมยังอยู่ในร่วมกิจกรรมต่อเพราะผมยังต้องอยู่ในงานศิลป์ด้านอื่นด้วยเดี๋ยวจะได้เจออีกครั้งหนึ่งครับถ้าอย่างนั้นขอบคุณครับ